สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู้ผู้ทุกคนมื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วครับ เมนูแซ่บๆเลยพี่น้อง แกงเห็ดระโงกครับพี่น้องแกงเห็ดระโงกเห็ดระโงกขาวเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกมาได้กินเห็ดพอแล้วก็จะได้กินแกงเห็ดแกงเห็ดระโงกเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวก่อนเราจะไปกินกันพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เขยไทยสะใภ้อีสานคนนี้เด้อพี่น้องเด้อ มามามาครับ แซ่บๆเลยมื้อนี้หลายปีแล้วพี่น้องบ่ได้อยู่บ่ได้กิน ตั้งแต่จากบ้านมา มาเฮ็ดงานในเมืองกรุงก็หลายปีแล้วบ่ได้กินอาหารบ้านๆของเฮาจักเที่ย มื้อนี้ได้มีโอกาสกินแล้วพี่น้องมาเด้อครับมาเด้อ ผักกาดเก็บเอาอยู่หลังช็อปนี่ครับ อยากหยังก็ปลูกกันนั่น วิถีชีวิตของคนไกลบ้านนะพี่น้องนะ ได้พอประหยัดได้เฮาก็ประหยัดไป ไข่อร่อยเลยพี่น้องเลย ขนาดคักขนาด แกงใส่ผักติ๋วเด้อ ไก่ก็ฮ้อนๆ ฝนตกมากกับบ่อึดแนวอยู่แนวกินกินเด้อพี่น้องเด้อ อาหารตามฤดูกาลครับ แซ่บหลายพี่น้องแซ่บแห้ง จากบ้านมากก็ประมาณเกือบยี่สิบแล้ว จากบ้านมากก็ สิบกว่าปี บ่ได้อยู่ได้กินจักเที่ยอาหารบ้านๆเฮา แบบง่ายๆว่าปิดท้ายหมู่ ไว้ตบท้ายพี่น้องไว้ตบท้าย อืม ดอกง่ายเลย เอาล่ะพี่น้องมาที่แล้วมือแล้วเว้นไปอีกขาดหนึ่งแล้วขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับเด้อสำหรับทุกๆการรับชม ที่ให้ผมโดยดีเสมอมาเดี๋ยวค่อยพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องคลิปหน้าจะเป็นเมนูหยังพ่อแม่พี่น้องก็จะค่อยติดตามรับชมกันนะครับเด้อแต่ว่าสำหรับมื้อนี้ไปขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนสวัสดีครับ